บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ห้า ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ dhamma saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca loka ca lokadhātūhi เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ ยะ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สิสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเตนะภควาเตนุปสังกะเมยยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะ พลวาปุริโส สัมมัชชิตังวา พาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตา อาคะตัมมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทหังตุ จิตตังอัตโนชุอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนเนตานิ คะเหตวา อินทริยานิลักขันติ ปัน ทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจะลัก ลันติ สุภาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติ อปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันตีติอัตโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเอเหอเหสุง อตีตอตีตมัทธานังอรหันตโต สัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมะ เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสมานิ คิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนานะสุทสาธุกัง มนสิระโลทะ ภาสิสามีติเอวัม พันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหะ ปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุธา วิปสันนะมะนาวิลา พีโยปัญจสเตยตวา วเนกปิละ วัฏเวตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสัสสาเนละเตเทวกายาอา ภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธสะสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณัง อมนุสสานะทัสนังอเปเกส ตะ มัทธักขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนะตะมัทธักขุงทิสาสภาภุตา อหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยขาภุมมา กาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสิโนโมทาโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเทวะ ชาสหัสสาเหมวตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราหิสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโลละสสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชะคะหิโกเวปุลลัสสะวิเนสนังพีโยนังสสสตะสหัสสังยักขานังปริ ปยิรุปาสติ กุมพิโลราชะหหิโกโสปาคะสามิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายยัสสิโส ปุตตาปิตัสสะหะ พะหะโวอินทมานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายยัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิทัสสะพะหะโวอินทมานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัญชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจาตุโลทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันนะวัญจนิกาสุสัทธา มายากุเกนทุเวเกนทุ วิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามาเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสนะจะคันทัพโพนโรราชาชโนส โพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชเส วัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธพาสห ราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสะตลาอาคูปายาคาสห ยาติภิ ยามุนาทตะลัฏฐาจะอาคูนาคาสยัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาวิ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหาสยา เวหายสาเตมนะ มัช ชะปตาจิตราสุปันนาอิติเสสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะกะ เขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาหะวาจาหิอุปัทอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาววชิระหัตเถนะ สมุทังอาสุราสิตา ภาตะเลวาสะ วัสเสเตอิทธิมันโตยยสิโนกาลกัญชามหาพิมา อสุรามหา เวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิ พัทธิเนพัทธิเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโยโชวาโย ตถาคมุง วาลุนาวาลุนา เทวาโสโมจะ ยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายยัส ยะสันสิยสัสสิโน ทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทูเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุลักขันติตา สุริยสูปสะ สุริยสูป นิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขันตานิปุลักขิตวาอาคูมันทะวลาหกา วาสูนางวาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทกามาโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมัคคิ สิขาลิวะ อริทกาจะโลชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอ เนชกา สุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มานุสามานุสุตตมา ขิทาปะทูสิกาอาคูอาคูปะโมทะ อะโมปะทูสิกา อาถาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายยสิโนทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนมหาลามะโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากะลุมหา อรุณาอาคู เวคะนะเวคะนะสาสหะ โอทาคะโอคาตะไคหา ปาโมปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชา มิสกาจะยะ สัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิววัสสสิ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยยสิโน สัมพิตกา ลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรณปรนิมิตาทะเสเตทะเสเตทะสทากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย จะเยจันเยสทิตาสห ปวุฏฐชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเคโมคะตรังนาคัง จันทังวะอธิสาติตัง สุพรัมมาปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทิมะโต สหสันนังกุมาโล ติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะโล กานัง มหาพรัมมะ พิติถติ อุป ปันโน ชุติมันโต พิสมา กา มากายโย ยยสิโส ทะเสถะอิสลาอาคูปัญเจกวะสวัตติโน เตจะเตสัญจะ มัชชะโตอาคาพาหิโลปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะ กันหัสสะ มันทิยัง เอถะคันหทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโว สมัตตาปาริวาเลทะมาโว มุญจิทะ โกจินัง อิทธิตัทธมหาเสโน กันทหะเส นังอเป สยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานาเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสุวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอะส ยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสนะ ระเต มาละเสนะอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะลาเคหิ ปกกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายะยัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ